ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง นายภณวินิตย์ ห้องไทยสงฆ์สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 ที่โรงเรียนบ้านจรัส จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ.1 ที่โรงเรียนวัดบัวทอง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 รวมอายุราชการ 13 ปี การปฏิบัติการสอนในปีที่ขอรับการประเมิน สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รับผิดชอบกิจกรรมลูกเสือ รวม 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมายพิเศษ หัวหน้างานเศรษฐกิจพอเพียง เจ้าหน้าที่กลุ่มบริหารวิชาการ เจ้าหน้าที่งานประชาธิปไตยในโรงเรียน เจ้าหน้าที่งานอาคารสถานที่ เจ้าหน้าที่งานโสตทัศนศึกษา เจ้าหน้าที่งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เจ้าหน้าที่งานพาหนะเครื่องจักรกล ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้รับการประเมินมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม และเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมายของทางราชการ ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการอย่างต่อเนื่อง มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน รับผิดชอบผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดและคุ้มค่า ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม และปฏิบัติตามหลักศาสนา มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม ได้ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนกิจกรรมวิชาชีพและวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษา ค้นคว้า สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ และเป็นผู้นำวิชาการในวงการวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง ไม่หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ มีจิตอาสาในการพัฒนาและมุ่งหวังประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ผู้รับการประเมินจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการคิดวิเคราะห์ จุดเด่น จุดด้อยของผู้เรียน เป็นรายบุคคล นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลมาเป็นข้อมูลสำคัญ ในการเลือกกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อสนองตอบความถนัด ความสนใจของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อสนองการพัฒนาผู้เรียนแบบองค์รวม หรือบูรณาการ มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เน้นกิจกรรมการลงมือปฏิบัติ การฝึกทักษะในการแสวงหา และสรุปองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง การฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย แทรกคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมไทย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 3 การรายงานผลการปฏิบัติงาน ในการพัฒนาผู้เรียน ผู้รับการประเมินได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย มีการวัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ อยู่ในเกณฑ์ที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อมูลที่ได้นำเสนอข้างต้นผ่านวิดีโอนี้ จะอำนวยความสะดวกต่อท่านคณะกรรมการในการประเมิน เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการในครั้งนี้ และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ